สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคม 2021 กันอีกครั้งนะครับ คริสต์มาสปีนี้ท่านรับของขวัญอัศจรรย์จากพระเจ้าได้หรือยัง จะมัวเผชิญปัญหาเพียงลำพังคนเดียวทำไม ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 4-7 ได้บอกว่า แต่เนื่องด้วยความรักใหญ่หลวงที่ทรงมีต่อเรา พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตาอันอุดม จึงได้ทรงกระทำให้วิญญาณของเรากลับมีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ แม้ในขณะที่วิญญาณเราได้ตายแล้วในบาป คือท่านทั้งหลายได้รับความรอดจากการลงโทษจากคำสาปแช่ง โดยพระคุณ และพระองค์ได้ทรงให้วิญญาณของเราเป็นขึ้นมากับพระคริสต์ และในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระคริสต์ เพื่อในยุคต่อๆไป พระองค์จะได้ทรงสำแดงความอุดมแห่งพระคุณอันหาได้เปรียบ ซึ่งได้ทรงแสดงด้วยพระกรุณาที่มีต่อเราในพระเยซูคริสต์ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกวิญญาณ ความรักของพระเจ้า คือความเมตตาของพระเจ้าที่เห็นลูกๆของพระองค์ที่วิญญาณตาย เสียชีวิตดีงามที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมา ตกลงไปในความบาป ตกลงไปในความตาย อยู่เป็นทาสของความชั่วร้ายของมาร ทำอะไรก็ไม่ได้ มีแต่ความชั่วร้ายตลอด เพราะข้างในหัวใจของเขา คือวิญญาณของเขาเป็นความมืด เป็นความบาป เป็นทาสความชั่วของมาร ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ พระเจ้าเมตตา รัก วางแผนมาตั้งนานเพื่อจะช่วยนั่นเองนะครับ เนื่องด้วยความรักอันใหญ่หลวงของพระเจ้าที่มีต่อเรา เปี่ยมด้วยพระคุณอันอุดม ได้ทรงกระทำให้วิญญาณของเรากลับมีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ คือทำให้วิญญาณเราบังเกิดใหม่นั่นเอง มีทางเดียวเท่านั้น ต้องเปลี่ยนวิญญาณและใจใหม่ พระเจ้าเปลี่ยนให้เราจริงๆ โดยผ่านทางพระเยซู ผ่านทางวันคริสต์มาสแรกของโลก จึงได้ทรงกระทำให้วิญญาณของเรากลับมีชีวิตกับพระคริสต์ หลุดพ้นจากคำสาปแช่ง ให้เกิดใหม่ เป็นขึ้นมากับพระคริสต์ และในพระคริสต์ พระเจ้าให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระคริสต์ ก็คือให้เรามีตำแหน่ง ความบริสุทธิ์ สะอาด เป็นลูกของพระองค์ มีสิทธิ์เท่าๆกันกับพี่ชายของเรา คือพระเยซูที่เป็นพระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเจ้าของวันคริสต์มาส ยิ่งรู้ความจริงมากเท่าไหร่ ยิ่งลึกซึ้งและซาบซึ้งในความรัก ความเมตตา และเข้าใจถึงความหมายของวันคริสต์มาสอย่างถ่องแท้ ลึกเข้าไปข้างใน มันซึ้งมากเลยนะครับ มนุษย์สามารถบังเกิดใหม่ได้ ก็โดยความเชื่อ พระคัมภีร์บอกเชื่อด้วยใจและพูดด้วยปาก เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อมาเป็นตัวแทนมนุษย์ ยอมตายที่ไม้กางเขน เพื่อรับโทษของบาปให้กับมวลมนุษย์ และทรงเป็นขึ้นมาใหม่ในวันที่3 ซึ่งคือข่าวประเสริฐนั่นเองนะครับ ข่าวประเสริฐคือข่าวดีมาสำหรับมนุษย์ว่าบัดนี้มนุษย์ทุกคนสามารถหลุดพ้นจากความบาปความตายในวิญญาณได้แล้วก็คือโดยการเชื่อในพระเยซูเพื่อว่าจะได้บังเกิดใหม่ แต่ก่อนเราพูดเล่นๆกันแต่เดี๋ยวนี้เกิดได้จริงๆเขาเรียกว่าข่าวดี เมื่อใดที่ความเชื่อนี้อย่างรากลึกลงไปในวิญญาณของใครก็ตามคนนั้นก็จะได้รับการบังเกิดใหม่ในวิญญาณของเขา วิญญาณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนที่พระเจ้าบอก ได้รับชีวิตใหม่หัวใจใหม่วิญญาณใหม่ สถานที่อยู่ใหม่ อาณาจักรใหม่ซึ่งเรียกว่าอาณาจักรสวรรค์นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นทันทีในโลกวิญญาณท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามเพราะตามองไม่เห็นพระคัมภีร์กำลังบอกถึงสิ่งที่มีอยู่จริงในโลกวิญญาณนั่นเองนะครับ อาเมน